3 2
นะคะ วันนี้จะมาอวยยศอวยพรนะคะ สมาคมฟ้าสีรุ้งของเรานะคะ ที่อยู่ครบรอบ 22 ปีนะคะ ขอให้อยู่เคียงข้าง ประชาชนชาวเมืองทิพย์แบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากที่มีสมาคมนี้ช่วย support ทำให้ประเทศเรานะคะ มีสมาคมนี้ที่ช่วยสแกนให้ชาวฟ้าสีรุ้งแบบเราๆนะคะ ให้ปลอดภัยไปจากโรคภัยอันตรายทั้งสิ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอให้กำลังใจสมาคมนี้ให้ยืนอยู่คู่เมืองไทยของเราไป number one ปังปุริเยสืบไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็อวยพรให้สมาคมฟ้าสีรุ้งนะคะ ที่ทำเพื่อพวกเรา LGBT มาแล้ว 22 ปี ขอให้สมาคมยืนอยู่คู่กับชาวเราเราตลอดไป แล้วก็ยืนอยู่เคียงคู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปนะคะ ขอให้ทีมงานสมาคมฟ้าสีรุ้งมีความสุข และก็มีสุขภาพแข็งแรง โอเค number one กันนะคะ สวัสดีค่ะ